ศิษยานุศิษย์ร่วมบูรพาจารย์รำลึกหลวงปู่นิลเทพเจ้าอีสานใต้ค่ะ ทึ่งนะคะกุฏิไม้เสากลมอายุนับ หนึ่งร้อย ปีค่ะ ที่วัดคอนบุรีหรือว่าวัดหลวงปู่นิลตำบลคอนบุรีใต้อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา พระครูสุขุมธรรมวาทีเจ้าคณะอำเภอคอนบุรี ได้นำคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ของพระครูนครธรรมโคสิทธิ์หรือว่าหลวงปู่นิล อิสริโกนะคะร่วมประกอบพิธีบูรพาจารย์รำลึกในโอกาสครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีแห่งวันมรณภาพ เพื่อร่วมรำลึกนะคะถึงคุณงามความดีของหลวงปู่นิล เกจิอาจารย์ชื่อดังของไทย อดีตเจ้าอาวาสวัดคอนบุรี เทพเจ้าแห่งความเมตตาอีสานใต้ค่ะ ที่ได้ช่วยเหลือในการบำรุงพระพุทธศาสนารวมถึงประชาชนทั่วไป โดยการนำหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเผยแผ่เพื่อชี้นำไปสู่การประกอบคุณงามความดีพร้อมทั้งยังได้ใช้ความรู้เกี่ยวกับการปรุงยาสมุนไพรโบราณ เพื่อนำมาช่วยเหลือชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วยจนเป็นที่รู้จักกันดี ทั่วทั้งประเทศ มีบรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่นิลมาร่วมในงานวันนี้กว่าพันคนค่ะ สำหรับพระครูนครธรรมโคสิทธิ์หรือหลวงปู่นิลอิสริโก นามเดิมคือนิลแหวนคอนบุรี เกิดเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ณ พัทธสีมาวัดนกออก อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ พระอุปัชฌาย์ของท่านก็คือหลวงปู่กลิ่น วัดนกออก พระอธิการพรหมกิติคุณ เชื่อกันว่าท่านสำเร็จอภิญญามีพลังจิตเข้มแข็ง อธิษฐานปลุกเสกจนวัตถุมงคลของท่านเป็นที่เลื่องลือ โดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมและคุ้มครองป้องกัน นอกจากท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่มากด้วยวิชาอาคมแล้ว เรื่องวิชาแพทย์แผนโบราณยาสมุนไพร ก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับอย่างมาก ช่วยเหลือชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วยมานับไม่ถ้วน ส่วนสุดยอดวัตถุมงคลที่ลูกศิษย์นะคะ หวงแหนมากที่สุดก็คือ พระตะกั่วเถื่อนรูปถ่ายขาวดำนะคะ เป็นเหรียญรูปไข่ มหาอุดไม้รวกสีผึ้งเจ็ดอังคาร ตะกรุดมหาอำนาจหนังเสือ ทั้งนี้ค่ะหลวงปู่นิลมรณภาพเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รวมสิริอายุได้ เก้าสิบสอง ปี หก เดือน เจ็ดสิบสอง พรรษา โดยในปีนี้ก็เป็นปีที่ครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีของการมรณภาพค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ภายในวัดก็ยังมีอนุสรณ์สถานที่สำคัญซึ่งเกิดจากบารมีของหลวงปู่นิล และความสมัครสมานสามัคคีของบรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ ที่อยู่คู่กับทางวัดมานานเกือบร้อยปีนั่นก็คือ กุฏิที่สร้างขึ้นจากไม้ขนาดใหญ่ทั้งหลัง และสถานที่ใช้ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา ยังคงซึ่งรูปแบบของการก่อสร้างอาคารแบบดั้งเดิมที่หาชมได้ยากยิ่งในปัจจุบันโดยเฉพาะเสาไม้กลมขนาดใหญ่จำนวน ห้าสิบ ต้น ที่ยังเป็นเสาหลักของอาคารใหญ่หลังนี้ตลอดมาค่ะ โดยนายบุญสมลัดคอนบุรีวัย เจ็ดสิบสาม ปี อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนคอนบุรีนครธรรมโคสิตเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่ยังพอบอกเล่าเรื่องราวของอาคารเก่าแก่หลังนี้เล่าให้ฟังว่าเสาไม้จำนวน ห้าสิบ ต้นดังกล่าว ชาวบ้านสมัยก่อนช่วงที่หลวงปู่นินยังไม่มรณภาพ ได้ช่วยกันก่อสร้างเอาไว้ภายใต้การนำของหลวงปู่นิน คาดว่าน่าจะเริ่มก่อสร้างประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และเสร็จสิ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เนื่องจากสมัยนั้นนะคะ ทั้งสองก็ยังคงเป็นเด็ก พอจำความได้ก็ได้เห็นอาคารหลังนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ซึ่งคนรุ่นก่อนนะคะ ได้เล่าให้ฟังว่าชาวบ้านจะช่วยกันออกไปหาตัดไม้ ซึ่งเดิมทีในหมู่บ้านแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนั้น มีสภาพเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ โดยจะคัดเลือกเอาต้นไม้เนื้อแข็ง อย่างมะค่าประดู่เต็งรังที่มีขนาดประมาณ หนึ่งคนโอบหรือว่าเส้นนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่ง ศอกค่ะ สูง สิบแปด ศอกมาทำเป็นเสาอาคาร ซึ่งทั้งหมดก็จะใช้แรงงานคนและก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้ฝีมือคนในการทำทั้งหมดค่ะ เมื่อได้ต้นไม้มาทำเสาแล้วนะคะ ชาวบ้านก็จะช่วยกันชักลากไม้กลับมาที่วัด แล้วก็ใช้ขวานถากก็จะได้ต้นเสากลมจากนั้นนะคะ ก็จะมีการใช้กบมือนะคะ ใสอีกครั้ง จนออกมากลมกลืนอย่างที่เห็น ซึ่งก็ต้องใช้ความสามัคคีความพยายามและจิตศรัทธาอันแรงกล้า ของคนในชุมชนช่วยกันเป็นเวลานับสิบกว่าปีนะคะ กว่าที่จะสร้างอาคารหลังนี้เสร็จค่ะ ทุกวันนี้เสาไม้ขนาดใหญ่ซึ่งเป็นโครงการหลักของอาคารหลังนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อย่างมาก ปัจจุบันนะคะ แทบจะหาดูที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ชาวบ้านทุกคนต้องการที่จะอนุรักษ์เอาไว้ให้คนรุ่นหลัง ได้เห็นถึงการร่วมแรงร่วมใจและศรัทธาแรงกล้า ที่มีต่อศาสนาและคุณงามความดีของหลวงปู่นิน ที่ได้สร้างบารมีเอาไว้มาอย่างยาวนาน แต่ด้วยสภาพพื้นที่แล้วก็ความเก่าแก่ของไม้ ก็ทำให้ในทุกวันนี้นะคะ เสาไม้แล้วก็อาคารเริ่มมีปัญหามอดเจาะสร้างความเสียหายให้กับตัวอาคารเพิ่มขึ้น ซึ่งขณะนี้ทุกคนกำลังช่วยกันระดมสมองและก็เงินทุนต่างๆ มาแก้ไขปัญหาจัดการปัญหานี้ให้คลี่คลายโดยเร็วค่ะ